อ่า เรามาต่อในการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ทักทายเพื่อนๆกันนะคะ เรามาที่ Google ค่ะ เราไปที่คำว่า Gmail เนาะ เสร็จแล้วให้เราไปที่เครื่องหมายบวกคำว่าเขียน เด็กๆมองเห็นไหมลูก อืม น้อยเกิน ใหญ่เกิน อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเครื่องหมายบวกนะคะ เราก็จะเขียนคำว่าเขียนเนาะ อ่า เสร็จแล้วถึงถึงใคร อ่าส่งหาครูเพลินพิศตามนี้เลย เขียนไปเลยนะของครูคือมันมีแอคเขาอยู่แล้วเนาะของครูไม่ส่งหาตัวเองดีกว่าครูจะส่งหาตัวนี้ก็เป็นของครูเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกเราให้ส่งหาครูเพลินพิศนะคะ ถึงนี่เราก็พิมพ์ไปเลยเพลินพิศนะคะ อ่า เรื่อง เรื่องอะไร ส่งการบ้านจบแค่นั้นแหละ อ่า ส่งการที่จริงมันไม่ต้องอัดคลิปเลย มันแค่นี้เอง เสร็จแล้วส่งการบ้านหัวข้อเรื่องแล้วเราก็มาพูดในข้อความต่อว่าอะไรดีอ่ะทักทายจ้า แค่นี้ก็จบแล้ว อ่า จ้า อ่า อันนี้ยังไม่ต้องไปแนบรูปแนบไฟล์นะคะ อันนี้ยังไม่ต้องไปแนบรูปแนบไฟล์แค่นี้ อ่าส่งการบ้านอ่าวิชาหน่อย ส่งการบ้านครูเพลินพิศหน่อยจะได้ชัดเจน ทักทายค่ะครูเพลินพิศดีกว่าเนาะ อ่า แม้ยังอันนี้ยังก็เสี่ยวเลย อันนี้เสี่ยวได้อยู่นะ แต่พวกเราก็ทักทายค่ะ ครูเพลินพิศแค่นี้ก็ได้ เสี่ยวก็คือเพื่อนค่ะ <laughs> ทำเหมือนเสี่ยวงั้นทักทายจ้า อ่ะ โอเคเนาะ เสร็จแล้วก็กดส่ง อันนี้ยังไม่ต้องไปทำอย่างอื่น อันนี้เอาแค่คร่าวๆก่อน กดส่งมาแล้วนะคะ มาแล้วนี่ แต่ว่าครูต้องไปดูที่เมื่อกี้ที่ครูส่งไปเนาะ อืม ทีนี้ อ่า พอกดส่งไปเสร็จปุ๊บ เขาก็จะได้รับ เมื่อกี้ครูส่งไปที่ ครูส่งไปที่ account อะไรนะ เดี๋ยวครูดูก่อน